ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียกล่าวในการประชุมสุดยอดขององค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกับผู้นำอีกหกประเทศของอดีตสหภาพโซเวียตว่าการขยายตัวของนาโต้เป็นการทำเพื่อผลประโยชน์ด้านนโยบายต่างประเทศของสหรัฐซึ่งนาโต้ก็ได้กลายเป็นเครื่องมือของนโยบายนี้ให้กับประเทศหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วสหรัฐใช้นาโต้เป็นเครื่องมือด้วยแนวทางที่ก้าวร้าวซึ่งเป็นการสร้างความยุ่งยากให้กับสถานการณ์ด้านความมั่นคงของโลกให้มีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมทั้งนี้การที่ฟินแลนด์และสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ไม่ได้ถือเป็นภัยที่คุกคามต่อรัสเซียโดยตรงรัสเซียจะไม่มีปัญหากับทั้งสองประเทศแต่หากมีการขยายโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารของนาโต้เข้าไปในเขตดินแดนสองประเทศนี้รัสเซียก็จะทำการตอบโต้ทันทีอย่างไรก็ตามปูตินไม่ได้ลงไปในรายละเอียดว่าจะมีการตอบโต้อย่างไรบ้างแต่ได้บอกว่าในการตอบโต้นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ารัสเซียต้องเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบไหนจากนาโต้ซึ่งรัสเซียก็จะตอบโต้ไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นฟินแลนด์และสวีเดนตัดสินใจทบทวนนโยบายที่ประเทศมีสถานะเป็นกลางมาเป็นเวลานานแล้วและภายหลังที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญท่ามกลางการโจมตีของรัสเซียต่อยูเครนที่กำลังดำเนินอยู่ทำให้ผลสำรวจความคิดเห็นของสาธารณชนล่าสุดพบว่าคนส่วนใหญ่ของทั้งสองประเทศสนับสนุนเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโตด้านประธานาธิบดีเรเซป ตอยยิป เออร์โดกันแห่งตุรกีกล่าวในการแถลงข่าวยืนยันว่าตุรกีคัดค้านการเป็นสมาชิกนาโตของฟินแลนด์และสวีเดนเนื่องจากประเทศเหล่านี้ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนต่อองค์กรก่อการร้ายสวีเดนเป็นศูนย์กลางการบ่มเพาะขององค์กรก่อการร้ายและสิ่งที่ตนต้องการจะพูดให้ชัดเจนก็คือทั้งสองประเทศนี้ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจนในการต่อต้านองค์กรก่อการร้ายใดๆเลยทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศสวีเดนได้กล่าวว่าเจ้าหน้าที่อาวุโสของสวีเดนและฟินแลนด์จะเดินทางไปตุรกีเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งทางเออร์โดกันได้ระบุไว้ในการแถลงข่าวแล้วว่าการเจรจาดังกล่าวจะไร้ผลตุรกีจะไม่พูดว่า yes ให้พวกเขาที่จะเข้าร่วมนาโต้ซึ่งในการจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มนาโต้ได้นั้นจะต้องได้รับการอนุมัติอย่างเป็นเอกฉันท์จากประเทศสมาชิกทั้งสามสิบประเทศซึ่งก็มีแนวโน้มว่าตุรกีซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้มาเจ็ดสิบปีจะถูกกดดันจากสหรัฐให้ยกเลิกการคัดค้านนี้ก่อนหน้านี้ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาสวีเดนและฟินแลนด์ล้มเหลวในการตอบสนองต่อคำขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนสามสิบสามคำขอของตุรกีโดยตุรกีต้องการบุคคลที่กล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มติดอาวุธชาวเคิร์ดหรือกลุ่มที่เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการที่พยายามโค่นล้มเออร์โดกันเมื่อปี สองพันสิบหก